ยันพระไตรสรณคมน์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโร ถือเป็นสุดยอดยันวิเศษจากโบราณกาลถึงปัจจุบันมีพุทธานุภาพในทางแคล้วคลาดมหาอำนาจและเมตตามหานิยม พระยันนี้ถูกผูกมาจากบทพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ความหมายคือขอนอบน้อมเอาพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง และหากนำยันพระไตรสรณคมนำมาจารลงในแผ่นโลหะทำเป็นตะกรุด ให้เสกด้วยตนเองร้อยแปดจบมีอานุภาพป้องกันสารพัดทั้งปวง คงทนด้วยอาวุธหอกดาบและปืน ถ้าจะให้คุ้มครองป้องกันจากการกระทำคุณไสยกันผีปอบให้ลงยันนี้ไว้ใต้หมอนเหล่าบรรดาพูดผีปีศาจมิอาจทำอะไรได้เลยครับ